안녕하세요 โชนประคามิตาสวัสดีค่ะ วันนี้พบช่องค่ะ Lifestyle Channel กันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเรามีเรื่องงามยามดีที่จะอัดคลิปในปีนี้นะคะ ก็คือเราไม่ได้อัดคลิปปีนี้มานานมากนานนานแบบนานมากๆอะทุกก็วันนี้นะคะ เราก็จะมาทำคลิปรีวิว K-pop ค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวสินค้า K-pop กันนะคะ ก็คือไม่ได้ขายเนาะ ไม่ได้ขายอะไรเลยก็คือจะมารีวิวเพราะว่าเราติ่งอะไรคะ Blackpink นะคะ แล้วก็เราก็จะมีติ่งวงอื่นๆด้วยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูในเกมนี้กันเลยนะคะ ก็อันแรกนะคะก็จะเป็นแบบ item เลยช่วงนี้ item นะคะก็จะเป็นเป๊ปซี่นะคะของ Blackpink ที่ Blackpink รีวิวนะคะ นี่ทุกคนเราเก็บสะสมครบแล้วด้วยนะคะ นี่ทุกคนคือแบบหาหลายเซเว่นมาก ก็คือมันไม่ตอนแรกๆอะไม่มีเลยนะคะ ก็คือแบบโมโหทำไมไม่มี เรานำใส่ถุงมานะคะเป็นนึงนะคะทุกคน ก็ นี่นะคะ มันจะมีอยู่สองแบบเลยนะ นี่นะคะมันมีสองแบบเลย เดี๋ยวรีวิวให้ดูนะคะทุกคนเดี๋ยวขอโยงมาให้หมดเลยก็แบบแรกนะคะ คนแรกนะคะ พี่ใหญ่ของเรานะคะ คือพี่ซูนะคะ พี่ซูนะคะแล้วแบบที่สองของพี่ซูนะคะนี่สองแบบเลยนะคะ แล้วก็แบบที่สองของเจนนี่อยู่ไหนอะเจนนี่ทั้งสองแบบเลยนะ แล้วก็ของต่อไปนะคะ ของน้องโรเซ่เนาะยายชิปอันนี้คนนี้บ้าง เจนกับลิส เอ้ยยายเกียวกับตาลิสนะคะ วันนานั่นเองนะคะ เราไม่ค่อยรู้ที่มาของฉายาเท่าไหร่นะคะ นี่ของโรเซ่นะคะ แบบใหม่นะ ต่อไปนะคะ เราก็จะมารีวิวของแบบกุ๊กกิ๊กกันนะคะ ก็จะเป็นอันนี้เป็นสมุดนะคะ สมุดของลิซ่าเนาะเป็นสมุดเฉยๆนะคะ ที่มีหน้าปกเป็นลิซ่านะคะ ตอนนี้นะคะเราซื้อที่หาดใหญ่เนาะ แล้วก็จะมีบัตรนะคะ เพื่อนให้นะคะ เราไม่ได้ซื้อเอง เพราะว่านั่นนะคะ นี่นะคะจะเป็นบัตร Blackpink House นะคะ ตอนรายการนั้นนั่นเองนะคะ แล้วก็จะมีสติกเกอร์นะคะ ซึ่งเราใช้หมดไป ใกล้หมดแล้วทุกคน ต่อไปจะเป็นสมุดนะคะ สมุด Blackpink นะคะ เป็นแบบฉลองวิวต่างๆนะคะ 300 ล้านวิว 500 ล้านวิวนะคะ นี่เราจะเปิดข้างในให้ดูเนาะ นี่นะคะ นี่ทุกคน โอ้โห มันน่ารัก so cute มาก แล้วก็นี้นะคะ มันจะเป็นตารางเรียนของพี่ซูนะคะเดี๋ยวดู นี่ ซึ่งเราไม่อยากใช้นะคะ เพราะมันเสียดาย <laughs> ต่อไป จะเป็นแบบอันนี้คือกล่อง เอาไว้ใส่เฉยๆทุกคน นี่ แล้วก็จะมี แผ่น photobook นะคะ ไม่ใช่ photocard อันนี้คือ photocard อันนี้ได้ของพี่ซูนะ นี่มันจะมีประมาณหลายๆรูปนะคะ นี่คือที่งานเฉลิมนะ งานฉลองรัฐธรรมนูญนะคะ ก็ต่อไปนะคะ ก็ของ Blackpink เนี่ยเราได้รีวิวจบไปแล้ว เราจะมาบอกนะคะ ทุกคนเรานะคะ ติ่งวง NCT นั่นเองก็ขอโทษด้วยนะคะ ขอบคุณที่ติ่ง NCT เพราะมันเข้าด้อมได้ไม่กี่นานนะทุกคน แล้วเราก็เมนแจฮยอนนะคะ ขอโทษที่เมนด้วยกันด้วยนะคะ ขอโทษคนที่แบบเมนแจฮยอนด้วยนะ นี่เขาหล่อมากค่ะทุกคน เพิ่งติ่งนะคะ นี่ก็ คือปริ้นมานะคะ เป็น นี่ของ NCT นะคะ ก็เพิ่งเข้าด้อมมาทุกคนก็คือติ่ง NCT นะคะ ไม่ได้ซื้อของอะไรเลยนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจ